หนีอะไรมา อันนี้คือแบบว่า ตรงตามโลที่ตัวเองกำหนดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเราจะไปอัดรวน
กูวิ่งสองขานะเพื่อน
โอ้โห
<laughs>
กูก็วิ่งสองขา
กู เร็วได้แค่นี้ ไปพลอยมึงยิงอัดรูอีกรอบดิเหมือนตอนนั้นอะ ยิงอัดรูไม่
ไปไปไป
ออกมาไอสัตว์
เจอทันวะ
เชี่ยไม่ทันเพื่อนไม่ไปกับมึงเลยสัตว์พลอย
เอ้าอัด
มีกูมาคนเดียวเนี่ย
เอาเดี๋ยวมีคนโดนด้วย กูบอกแล้วให้มาตรงนี้ไอเวน เฮ้ยระวังหลังระวังหลังเดี๋ยวมันอ้อมมา
นี่ไงดึงมาโดน
โอ้โหเกือบตาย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 
นี่ไงมึงดึงมากูดึงกลับ เชี่ยไม่โดนได้ไงวะ อ๋อเติม อย่าดม
กูเป็น Demoman มึง
ดึงมาอุ้ยเชี่ยดึงไม่ได้วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำไมแทงมาอยู่หลังกูวะ
กูไม่ได้อยู่หลังมึงอะขึ้นหน้าเอง
เออกูแตก
อุ้ยเชี่ยชิบหายมันติ โอ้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 
กำลังไปกำลังไป
อุ้ยเชี่ยกูจะเติมนี่ทำไมอะ โอ้โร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  ยิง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 ไอ้สัตว์ยิง
เล็งเล็งเมอร์ซี่ไว้เล็งเมอร์ซี่ไว้
นี่ไงมึงบินไปไหนอะ นี่ไง มึงมานี่นี่ไง <laughs> ดูชื่อผมดูชื่อผม เพื่อนครับ ขอกำลังเสริม <laughs> มึงมานี่ อุ้ย
โดนระเบิดกูไม่ดีสัตว์ ไอ้เหี้ยตายสิ
มึงทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ย
ระเบิดเหรอ
เอา กูระเบิดไปสี่ตัวเมื่อกี้
เอ้ย กูขึ้นหน้าให้เพื่อน นี่ไงมึงฟ้า นี่ไง
นี่แน่นี่แน่เออ
ไอ้ แม่งยืนนิ่งเลย เฮ้ยช่วยหน่อย
มันยังเข็นรถไม่ได้เลยครับ
เออ
กำลังเดินกำลังเดิน วางหลัง
ช่วยหน่อย โอ้โห
ยิงโยยิงโยยิงโย
ไม่มีคนฮิวกูเลยอะ
มึงดึงเมอร์พยายามดึงเมอร์ซี่ให้ได้เว้ย
ไอตัวไหนอะ
ทีมมันจะแหกเลย ไอ้ตัวนี้บินบินอยู่นะเห็นปะ
โอเคโอเคไอตัวแมงวันใช่ไหม จัดให้เลย
เออตัวแมงวันอ่ะ
อุ้ยไอเหี้ย <coughs> อุ้ยกูไม่ได้จะดึงมึงไอสัตว์ แม่งเดินมาขวางเฮ้ยไอเหี้ย โอ้โห เออสวยพลอย
ตีแน่สามตัวไปดิ ไอ้เหี้ยมันต้องเจอระเบิดกู
นี่ไงดึงมาต่อยหน้าไอ้ห่า
เฮ้ยเอ้า
มึงมานี่
ไว้
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยทำไมมันดึงมาไม่ได้วะ
เล็งเล็งดีๆเล็งดีๆเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเหี้ยเหยียบกับดักกูเหรอ อัดรูอัดรู อัดรูอัดรูอัดรู
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหก็ระเบิดไปดีครับน้อง
ไม่มีใครดันกลับเลยเหรอ
ๆไม่ ไม่มีใครทันกลับมันจะไปดันได้
<laughs> ไม่มีใครดันกลับ
ยังไงโดน
<coughs> นั่นดิโดนนี่มึงไอ้สัส
โอ้โห
มึงบินไปไหนวะ
โอ้โห โอ้โห
เหี้ยแม่งกลับ
เฮ้ยมันแอบไปดันหรือเปล่า
เข้าป้อมเลย เฮ้ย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 
อำนาจของผู้ชนะ
วิเชียจะตายเอา
เอา
โอ้โห แม่งเอ้ย อุ้ย
เออระวัง
โอ้โหไอสัตว์ มึงมานี่ดิ มาคุยดิ โอ้โห เออ ไอ้เหี้ยไม่ทันนะเนี่ย ทันวะน่ะ จู่ๆมึงก็แบบ อย่างนี้เหรอ
อยู่คนตู้ไอ้สัตว์
อยู่ๆมึงก็สู้เหรอ ปล่อยทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างครับ
นี่ไงทำอะไรสักอย่างฆ่าไปสองตัวแล้ว
นี่ไง
มันต้องมีคนมาไอ้สัตว์กูสัมผัสได้
นี่ไงไอ้สัตว์ มาดิมามาดิมา นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพื่อโอ้โหเยี่ยมากันสี่ห้าคนกูก็ไม่ไหวนะ
นี่ไงเออตายมึง ไดเจอร์บื้อ ไอ
ใจใจโดม
<laughs> โอ้โหแม่งมากันเพียบเลย ชนะแล้วว่ะ
นี่ไงไดซังโนบะคันไอ้สัตว์
เออ
ใบ ใบสาดัตโตไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้ห่า
easy เหรอโอ้ย easy ว่ะ
easy ว่ะยายเค
ใคร MVP วะ
เฮ้ยกูว่ะยายเค
เอาที่โอ้โหไม่เจอการ์ดเหรอ
ครั้งแรกว่ะไอ้ห่า กูว่านี่ไง กูยิงอัดเลย นี่ไงยิง
โอ้ยโอ้ยล่วงไปดิ
ลวงมานี่ยิง เออ ยายเคเอาว่ะ ครั้งแรกของการเล่นเกมนี้เราได้ MVP
เชี่ยเมืองจีนเนาะ
ชิงเฉียงคานชี ชิบหายแล้วเพื่อน
อะไร
เราแทงมีตัวเดียวเอง <laughs> ไหวไหม
ไม่ไม่เป็นไรไหวไหวมี healer อยู่ เฮ้ย
เรียบร้อย แป๊บ ไอ้เหี้ยเกนจิตกลงไป
เฮ้ยเฮียมัน
เฮ้ยเชียร์ทำไมฟื้นอ่ะ
ชุบชีวิตมันชุบไอ้เฮียฮีโร่เนวดายสัตว์
ระวังมันดันตกนะ
หลังเข้านะมีตัวหนึ่งเนี่ยแหลมๆอยู่นะ โอ้ตกแตกเอือ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้ดีว่าแม่งชนกูล่วงไปเลย
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยตัวข้างหลังมัน เหี้ยจังวะ
เอ็นจีมี
มันฮิวแบบตัวเดียวเลยอะ
ต้องไปแฟง
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนมา capture แล้วเร็วเร็วเร็วจังหวะนี้แหละไอ้สัส
I'm still fighting.
นั่นไงเฮีย นี่ไง
นี่ไงเออ
ไอ้สัตว์ มึงเก่งมึงเก่งไอ้เวน
แม่งฮิวสองตัวอัดไอ้เหี้ยโอลิซ่า
กูแก่แล้วแต่กูก็ยังอะ คุยเข่ง
นี่ไง ช่วยด้วยเออ วิ่งไปยึดเองก็ได้ไว้สัตว์ มันไม่ได้มีทางเดียวซะหน่อย
โอ้โห ไอ้เหี้ยใครปล่อย Reaper มาข้างหลังวะกูถามจริง
กูไม่เอามึงอ่ะกูไม่เล่นกับมึงอ่ะกูจะเล่นกับไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เด็กแว้นเนี่ย นี่ไง ที่มันชุบว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง Reaper แม่งเข้ามาเปิด ulti เลย
อืม
ใกล้แล้ว overtime แล้ว
ไม่ทันมัน overtime มัน overtime ถ้าคันนี้แพ้แพ้เลยนะ
ใช่
ต้องรีบวิ่งรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเร็ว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 
อันเนี้ยเดี๋ยวรอเนี่ยกูถึงแล้วเนี่ย
รอไม่ได้แล้วต้องเข้าเลยต้องเข้าเลยมันจะ overtime แล้ว
ให้กูทำไงไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวอ่ะ
ไหนมึงอยู่ตรงไหน
เนี่ยกูอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ ป่วยอะไรริปเปอร์ฮะ
ต้องเข้าไปในนั้นอ่ะ
โอ้โห
อันไง
เฮียเอ้ย
กูบอกแล้วต้องเข้าไปเลย
เฮียเอ้ย
ไม่ต้องรอแล้ว
เออ
เฮ้ย Reaper มา Reaper มา โอ้โหไอสัตว์
เชี่ย
เลยควายสนใจจะกูไอสัตว์
นี่ไงมันจะวิ่งไปไหน อลิเวอร์ว่าไง นี่ไง
ที่มันวิ่งมาวิ่งมา
<laughs>
เฮ้ยระวังลายฮัท เฮียลายฮัทลอย
นี่ไง ไอเอนติไอเฮีย
เจเกนตีไปแล้วไอสัตว์สมองไม่ไหวแล้ว
นี่ไง เล่นเพื่อนกูเหรอ
โอ้ยเชียเมอร์ซี่ฝั่งเรานี่หว่า
เฮ้ยเชี่ย โอ้โหเฮ้ย โอเคสวย
โยเชียยังเหนื่อยเลย
<laughs> ไอ้สัตว์
แม่งตึงเกินอะไม่คุยกันเลยไอ้สัตว์
ตึงตึง หนึ่งเท่าเว้ย จะกินพวกกูกินยากหน่อย
มาดิเฮีย
ข้างหลังมา ไอ้เฮียนั่นน่ะ อุ้ยไอ้เฮียแม่งชนกูตกไอ้หน้าเย้ย นี่
โอ้โหกูชนะไฟได้ไงวะไอ้สัส เหี้ยอย่างงงเลย
อ่ะเยี่ยม
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย เออ อันนี้แน่โดนไปดิ กูบูบี้แถบก่อนตายเว้ยงู
เชี่ย
กำลังวิ่งไปทุกคน อย่ายื้อไว้
โอ้โหเย้ยแม่ง ไอ้สัตว์ มาอีสานกูมาแล้วมา อีสาน
เอา อีท้ายนู่นเอาดีๆนะเว้ย
นี่ไง
เออ
อีสานปุ๊บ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 เรียบร้อยแตก
นี่ไงมันคิวได้ตัวหนึ่ง
เออใช่อีสานมาแล้วหนึ่ง
อีสาน
ชนะแล้ว ชนะบัวไอ้สัตว์
เฮ้ย
โอ้โหเย้ย
นี่ไงนี่ไง ไอ้สัตว์ ไปเลยไปเลยไปเลย healer มันตายแล้ว
สวย
ตายครับตาย
กูจะเปลี่ยนตัวทำไมเนี่ยโอ้เฮีย เรียบร้อยเย้เค
เย้ชนะแล้ว
โอ้ยเหนื่อย MVP ใครวะ
เอาไปเลยสัตว์ตัวเอ็นไปดิ
ตื้อตื้อตื้อ
เนี่ยอีนี่มันถึกมากเลยอ่ะ
เวลามันได้ฮิวอ่ะนี่ไงโหอันติกลางวงด้วย
นี่มันโคตรเก่ง
เยี่ยม กูจะพอแล้วใช่ไหม
ขอดู Battle Pass กัน
โอเค ถึงพาส
เฮียเล่นกับมึงแล้วแม่งขึ้นรัวๆเลยวะ
เคเราแม่งคู่หูดูโอ
แต่เรากูไปเล่นกับเพื่อนแล้วเมื่อวานเลยแพ้จนโดนกูด่า <laughs> ไม่ไหวออกเลย ไปละ
โอเคบ๊ายบายเจอกันเพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย